รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันอีกแล้วครับผม หลังจากหยุดสงกรานต์กันไปหลายวันทีเดียว สำหรับใน อี พี นี้หมากแดงเป็น เอ ไอ หมากขาวผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ เดี๋ยวเสียเวลาทุกท่าน เดี๋ยวเราไปดูแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม คู่ต่อสู้ครับ เปิดโคนขึ้นมา ดูว่าจะใช้ หมากอะไร ดูโครงสร้างใน อี พี นี้กัน เจอเบี้ยคู่ขวาละสำหรับหมากขาว ไม่สนครับ ขึ้นม้ายงขวา เอ ไอ เลือกใช้ม้าเทียม เบี้ยคู่ขวา โอ้โห เอาละ อย่างนี้ อ่ะ ใจเย็นครับ แม่โคนครับ หยุดหลายวันครับผม ยืนหลับในเลย อ่า ต้อง เดี๋ยวไอทำให้ตื่นตัวครับผม ใจเย็นๆ มา โอ้โห ค่อนข้างจะเต็มทรงเลยสำหรับหมากขาว ฟอร์มนี่ฟิตเปี้ย เลือกใช้เบี้ยบอ ขยายหมากเข้ามา เอ ไอ กินแหวกเลย ทำลายทรง ตามด้วยเบี้ยคู่ริมนะ ช็อตนี้ โอ้โห เปิดเป็นเบี้ยก้ามปู เอายังไงดีล่ะ เอ ไอ เขามาล่อแบบนี้ เอ ไอ ก็ โอ้โห เสียบปลั๊กเข้าไปเลย อ่ะ ยังสบายอยู่ครับ เอาไปอีกตัวหนึ่ง อย่างนี้โดนครับผม เสียบ ถ้าเราเป็น เอ ไอ ช็อตนี้จะถอยหรือจะสู้ดี อ่า เชื่อว่า เอฟ ซี เอ ไอ น่าจะอ่านทาง เอ ไอ ออกครับ เจออย่างนี้ ไอก็กินเลยครับผม หนึ่งแรกสอง แล้วก็เป็นตำแหน่งเบี้ยหน้าขุนด้วย โอ้โห โอชะเลย ช็อตนี้ กิน เปี้ยงเข้าให้ แต่ก็ยังไม่ง่ายครับ องครักษ์พิทักษ์ขุน ยืนอยู่เต็มไปหมดเลย เอาครับ ไหลโคนเข้ามา เดินโคนดักไว้ก่อนครับ อ่า เดินม้ามาช่วย เอ ไอ ก็ แทงเปี้ยงเข้าให้ ยังไงช็อตนี้ ไม่หลบครับ แลกหมัดกันเลยสำหรับ หมากขาว โอ้โห อย่างนี้ เอ ไอ เอาไม่เอา ไม่เอาครับ หลบม้าออกไปก่อน อ่ะ เราก็หลบโคนครับ สวยงาม พร้อมละสำหรับ เอ ไอ เรือเริ่มที่จะพร้อมบวกละ กินตัดครับ ทำลายทรง กินเข้ามา เปี้ยง เอ ไอ สวนไปอีก โอ้โห ประเคนให้อีกตัวหนึ่ง ผู้เล่นโอเค กินครับ ดูครับเนี่ย ทำลายทรงเบี้ยของคู่ต่อสู้ เอาละครับ เดินเรือมา กันไว้ก่อน โอ้โห เอ ไอ ไม่ฟังเสียงครับ แทงเข้าไป มาเด้งมัน หายครับ จังหวะนี้ อ่ะ กันเบี้ยหงายไว้ก่อน ดูว่าจะเอาอยู่ไหม โอ้โห จะอยู่ได้ไงครับเนี่ย เดินโคนไป support อ่ะ ขายเม็ดแรก เบี้ยคู่เลย อ่ะ ช็อตนี้ เอ ไอ เอาไงกินครับ กินเปิดหน้าขุน เอาละใช้ม้า โดดมากิน โอ้โห เม็ด ดักซุ่มนานครับผม เสียบเลย เลี้ยวมานี่ อ่า ยังเหนียวอยู่ เอาไหมหนึ่งแรกสอง เอ ไอ เอาครับ โอ้โห เอ ไอ ลูบปากเลย ของฟรีนี่ไอชอบครับ กินเข้าไป หน้าขุนเปิดอีก ผู้เล่นไปโอเค ตรงข้ามกับขุนแดงเลยครับ ยังเก็บดีอยู่ อ่า จังหวะนี้เกาะแกะครับ เรือเกาะแกะโคนไว้ก่อน ดูครับเนี่ย ความเหนียว โอ้โห เหนียวตับเลยครับ อะไรโคนต่อ ไม่เอาครับ สายหัว เดินม้ามาสับไปทีหนึ่ง ปุ๊ก ขุน โยกหลบครับ ยังไม่เท่าไหร่เหรอ อ่ะ เสริมโคนอีกตัวหนึ่ง โอ้โห บุกทีอย่างกับน้ำป่าไหลหลากเลยสำหรับ เอ ไอ จะเอาอยู่ไหมครับ อ่ะ ตบม้ามาตำแหน่งนี้ เอ ไอ เดินขุน ดูครับเนี่ย ไม่ปล่อยให้คู่ให้ตกคู่ต่อสู้นี่เจาะเข้ามาได้เลย อ่ะ เดินม้า เอ ไอ บีบครับผม บีบหน้าจนไข่เขียวหมดแล้ว เอ ไอ เรา ทำไงดีช็อตนี้ กินเรือเอาไปก่อนครับ อ่ะ โอ้โห ต้องใช้ไม้นี้ครับ ปลดอาวุธ เอ ไอ ออกไปก่อน อ่ะ หลายคนหลบมานี่ จะเอาอยู่ไหม ผู้เล่นไปโอเค เอ ไอ เดินโคนซ้ำเข้าไป โอ้โห หน้างิ้วคิ้วขมวดหมดแล้วครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เรา จะเดินไปไงครับเนี่ยโดนบังคับตาเดินหมดทุกจุดเลยครับ อือหือ โคนครับมาอีกตัวอ่ะแรกเลยครับโคนผูกม้า เอ ไอ ไม่ยอมครับผมอยากกินของฟรีดูครับเนี่ย อ่าเล่เหลี่ยมครับ จะกินลุกด้วยโอ้โหเอาขุนภูครับยังเหนียวอยู่ เอ ไอ อ่าดูครับถ้าเราเป็น เอ ไอ ช็อตนี้ จะเดินตัวไหนดีครับลองวิเคราะห์ดูครับ ลองคิดตาม เอ ไอ ดูกันช็อตนี้ว่ามี เอฟ ซี คนไหนคิดตรงกับ เอ ไอ บ้างครับเนี่ย เอ ไอ เราก็สายเหี้ยมครับผมโหดจริงๆทิ่มไปอีกโอ้โหเปี้ยงก็ให้ ม้า หน้าแย่เลยครับหลบมาตำแหน่งนี้ ดูครับแล้วจะไปต่อยังไงเนี่ยสำหรับหมากขาว ไม่มีช่องให้บุกเลย โอ้โห เสริมเม็ดอีกตัวหนึ่ง อืมเอาเอาเข้าไปแล้วแต่จะทำครับ หมากเป็นต่อนี่เล่นง่ายจริงๆเดินคนหลบสิช็อตนี้ และ เอ ไอ ก็ทำไงต่อดี เอ ไอ ก็จับเรือผมก็แกะโคนเข้าไปครับ ผู้เล่นโอเคก็จับยามสามตาดูแล้วครับว่าไม่ไหวครับผมเดินไปไหนไม่ได้เลยครับผมติดกับดัก เอ ไอ หมดทุกจุดเลยก็มอบตัวไปในตำแหน่งนี้ครับทุกท่านก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกันครับ เอ ไอ ก็แสดงแต้มออกมาให้เราได้รับชมแบบว่าหลากหลายมากเลยครับสำหรับเล่ห์เหลี่ยมในหมากรุกไทยครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นสมาธิกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน